สวัสดีครับ ผมครูสุทินเสนาฤทธิ์ครับ ครูกศนอำเภอชื่นชม จังหวัดมหาสารคาม การดำเนินงานด้านการต่อต้านยาเสพติด กศนอำเภอชื่นชมมีการประชุมวางแผน ด้านการดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่าย เพื่อนำมาวางแผนและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน และมีการจัดกิจกรรมที่ร่วมกันดำเนินงานดังต่อไปนี้ครับ กิจกรรมเดินรณรงค์ร่วมกับชุมชน นักศึกษา ประชาชนในเขตอำเภอชื่นชม กิจกรรมตรวจปัสสาวะในกลุ่มเสี่ยง เพื่อป้องกันและแก้ปัญหาให้ทันท่วงทีก่อนที่จะสายเกินไป โดยกิจกรรมนี้เราร่วมกับอสของอำเภอชื่นชมครับ กิจกรรมอบรมให้ความรู้กับผู้ที่ติดยาเสพติด เพื่อกลับคืนสู่อ้อมกอดของครอบครัวที่อบอุ่น เราไปเชิญชวนให้เขามาเรียนรู้กับกศน เราไปให้กำลังใจเขาและจัดกิจกรรมที่สนุกสนาน ให้เขามีส่วนร่วมมากที่สุดในการจัดกิจกรรม เราให้เขาได้เห็นคุณค่าของตัวเอง โดยไม่ได้ด้อยคุณค่าของเขา พร้อมที่จะจับมือเดินหน้าสู้ต่อไป เพื่อวันข้างหน้าอย่างมีความหวังครับ กศนอำเภอชื่นชมได้เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด เรามีการป้องกันในระดับห้องเรียนตามสถานศึกษา ห้า มาตรการ หนึ่ง การป้องกัน สอง การค้นหา สาม การรักษา สี่ การเฝ้าระวัง ห้า การบริหารจัดการ ทุกท่านครับ เราไปฟังเสียงของนักศึกษากันว่าเขารู้สึกอย่างไรกับการดำเนินงานต่อต้านยาเสพติดของสถานศึกษากศนอำเภอชื่นชมครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับนักศึกษากศนนะครับ ที่ทางกศนนะครับ ได้ประสานและก็ส่งต่อนักศึกษานะครับ ให้เข้าร่วมกิจกรรมเพื่ออาส่งเสริมป้องกันและแก้ปัญหาทางด้านยาเสพติด กับกรมกรมการปกครองของอำเภอชื่นชมครับ ครับ เป็นไงบ้างครับน้องครับที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมกับอำเภอชื่นชมครับ
อั่น ก็ดีอยู่ครับผม เพิ่น เพิ่น เพิ่นเฮ็ดให้เรามีกิจกรรมดีดีเนาะครับ มีกิจกรรมดีดีให้เราเข้าไปร่วม
แล้วรู้สึกยังไงครับเมื่อได้ออกจากอ่าการร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ แล้วจะกลับไปทำอ่ากิจอ่าสิ่งเสพติดที่เคยผ่านมาไหมครับ
ก็ก็คือสิเลิกเลยล่ะครับ คือคือสิบ่กลับไปหามันอีกแล้วล่ะครับ ผมคิดว่าบ่บ่น่าจะดีต่อต่อต่อเจ้าของแล้วก็ต่อครอบครัวครับ ก็คือน่าจะจะจะเลิกขาดกับมันไปเลยครับผม
เพื่อให้ลูกหลานเยาวชนพี่น้องประชาชนในอำเภอชื่นชมของเรา ได้ห่างไกลจากยาเสพติด เป็นคนดีสีชื่นชม เรามาร่วมมือป้องกัน และสร้างเกราะกำบังไม่ให้ยาเสพติดมาทำลายลูกหลานของเรากันเถอะครับ จากกำลังใจกศนอำเภอชื่นชมครับ